สวัสดีค่ะ
ค่ะ
กลับมาแล้ว MoviesCanTalk ขอโทษนะคะที่หายไปนาน
นานจริง
แต่บอกเลย
นานไหม
จริง นานอยู่นะ
นานเนาะ
นานนานมากอยู่นะอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งก็ถือว่านานอยู่นะ
นานจนผม
เออ
นานสิ
ยาว
จริง
นานจนผมสั้นลงไปเลย
เกลียดผม นี่ยังไม่ตัดผมเลยแกออกไปตัดผมไม่ได้เลย
อืมช่วงนี้เราก็ต้องกักตัวอยู่
โกนสิโกน
ใช่กักตัวอยู่บ้านนั่งฟินอยู่ในบ้านคนเดียวแต่วันนี้รวมตัวกันสามคนแล้ว
บ้าน
เราจะต้องเลือกเรื่องที่ดีที่สุดมาเพื่อให้แบบ
ใช่
ให้ทุกอย่างมันกระปรี้กระเปร่าแล้วรู้สึกว่า พร้อมอีกครั้ง
เรื่องอะไรเธอ
นี่
จริง
น่าจะดีแหละเพราะพี่จีน่าคือแบบ request มากบอกว่าต้องทำต้องทำเนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนชุด
จริง ต้องทำ
และ
เลยเนี่ยดูชุดดำกันสองคนเนี่ย
และนี่ยังไม่รู้ยังไม่เคยดูไง
อืม แต่แต่งชุดมาเข้ากับธีมมาก
แกฉันอะไม่ได้เตรียมตัว
อืมไม่ได้เตรียมเหมือนกันพอบอก react ก็แบบเปิดเลยเนี่ยณ
เออ
อืม
วันเนี้ยตอนเนี้ยคืออะไรก็ไม่รู้
ไม่รู้ไหมกูเซอร์ไพรส์สุดคือไอซ์บอกเลยว่าไอซ์แบบ
อืม
ตัวละครในเรื่องเหรอ
ยังไม่เคยดูนะนี่ยังไม่เคยดู
จริง อ่าเฮ้ยเฉลยก่อนว่าเราจะเราจะรู้เรื่องอะไรก็คือเรื่อง KinnPorsche The Series ซีรีส์แนวมาเฟียเรื่องแรกของไทย
อือฮะ อืม อืม
พูดเป็นเรื่องแรกได้ไหมอะ
เฮียอีกแล้วเรื่องแรก
มาเฟียเออ
มาเฟียเหรอ
เอออ๋อมาเฟียอ๋อไม่ใช่เรื่องแรกสิเอออ๋อเรื่องก่อนหน้าเพราะเรื่องก่อน
เรื่องที่
มีหลาย
หน้าเราก็พูด
เปล่า
เรื่องแหละแต่ว่าเราไม่เคยดูเรื่องนี้ว่ามันจะออกมาเป็นไง
เรื่องมาเฟีย
ใช่ใช่
ใช่
แต่ได้ข่าวว่า production เขาดีอยู่นะ
เฮ้ยหรือว่ามัน จริงเฮ้ยหรือว่ามันจะเป็นธีมของเราว่าเราจะชอบผูกมัดกับแนวมาเฟีย
เออจริง
แนวเจ็บๆแนวเจ็บตัวเลย
ขอเป็นมาเฟียแบบคนดีได้ไหมอ่ะ
อันนี้คือเป็นแบบ teaser ที่พร้อมฉายเลยเป็น teaser visual เหรออันเนี้ยที่เราจะดู
เป็น teaser เราจะ react ทั้งเราจะ reaction ทั้ง teaser ตัวแรกที่ปล่อยมาเมื่อนานแล้วตั้งแต่เจ็ดเดือนก่อนเก้านาทีซึ่ง
อืม
อืม
เรากับบอลดูแล้วแต่น้องไอยังไม่ได้ดูอันนี้มันก็มีความรู้สึกที่
คือเหมือน
ไม่เคยดูจริง
แบบเออ เออ
คือเคยดูแต่มันนานมากเลยอันแรกอ่ะมันเลยแบบลืมไปแล้วจำได้แค่แบบตัวที่เป็นโปสเตอร์ยาวๆที่แบบยืนนั่งกันแบบอะไรอย่างนั้นอ่ะ
จริงเหมือนกันเหมือนกัน อ่าใช่ใช่
อืม
จนแบบหายไปแล้วลืมเลยว่าคืออะไรพออันนี้ก็มาเหรออ๋อโอเค
แต่เมื่อ เออ อืมแต่เราติดตามข่าวตลอดแล้วก็เห็นว่าซีรีส์เนี้ยมันก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะนะจนวันนี้เราเห็น แฮชแท็กมาเฟียในวัดดาแล้วเขาก็ปล่อยคลิปตัวใหม่มาก็คือ The Hidden Message นี่แหละรู้สึกว่าอ่ะ
อืม
อืม
ซีรีส์นี้มันจะกลับมาแล้วมันได้ไปต่อแล้วแต่จะเป็นอะไรเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันแต่เราจะเริ่มด้วย reaction ซีรีส์
ดูพอกันกว่า
Official Teaser ตัวแรกก่อนแล้วก็ต่อด้วยคลิปสองนาทีตัวล่าสุดที่เพิ่งปล่อยมาเราจะได้เห็นความ
ตัวแรก
โอเค
แตกต่างแล้วก็ความต่อเนื่องทางอารมณ์แล้วว่ามัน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 เป็นมันเปลี่ยนไปยังไงเนาะใช่โอเค
อืมอืม
จัด
งั้นอย่ารีรอไปดูค่ะ
จัดไปค่ะไป
ไปค่ะ
ไปดูเลยไปดูเลย
โยบาว่ะ
อืมโอ้
เป็น feel หลังร้านอุ้ยเหมือนหนังฮ่องกงเลยแม่
อืม
แสงแบบดีมากอันนี้เป็นแบบอันแรกเลยใช่ไหม
ใช่อันแรก โอ้ย
จำไม่ได้ว่าเคยดูไหมอ่ะมันน่าจะนานแล้ว
อืมคิดเหมือนกันว่านั้น โอ้ย
คือมันก็สเกลหนังโรงอยู่นะภาพอะ
จริง
ใช่
ห้าหมื่น ได้ได้
ถ้าในชีวิตจริงมีคนขอช่วยอย่างนี้จะช่วยปะ
ช่วยแต่ใช่อย่างอื่น อุ้ยแม่แขนเขินกล้ามเกิมเนาะ
โอ้โอ้โอ้
อุ้ย action ดีนะ
เออเออ
เนี่ย
เอ๊ะ
มันดีมาตลอด
จริง
คือถ้าถ่ายอย่างเงี้ยไม่ต้อง teaser ไหม
อืม
แต่ยังเราก็ยังไม่รู้เลยนะเนี่ยว่าตีกันเรื่องอะไร
เออ เออ
รับบัตรเครดิตไหม นี่มึงกวนตีนกูเหรอ มึงเอานี่ไป
อืม
ถ้าของปลอมมึงเจอกูแน่ กูชื่อคิน
คิน
อ๋อนี่คือคิน
ใช่
กูชื่อ
ชื่ออะไร อ่ะ
กูมาตามหามึงว่ะ
น้องพอส
อืม
อยากขี่จังเลย
อยากขี่พอสเหรอ
โอ้จ้ะ
เออ
นี่มันลูก super limited edition เลยนะผมทั่วไปหาซื้อไม่ได้
อืม
สรุปแล้วอะไรเนี่ย
ฉันชอบแสงจังเลยว่ะ
อืม
อืม
แสงดีจังเลย
น้องดูเป็นหนังมากเลยอ่ะนี่คือซีรีส์นะเว้ย
อืม
หรือว่ามันมาทวงนาฬิกาคืนวะ
จริง
เฮ้ยระเบิดลมอยู่แล้วกู
production ไม่แย่นะแม่
นี่ซีรีส์ จริงนี่ซีรีส์ไทยแบบ production ไม่แพ้ใครนะจ๊ะว่าไป
อย่าเพิ่งกลับไปตอนนี้เจ๊ยกของน้องเดือด
เออ
อืม
เดือดเรื่องอะไรวะพี่
ใช่ใช่ไหมใช่
จ้า
ใช่ใช่ไหม
ไอ้
พี่จีน่า ใช่ใช่ไทม์ไลน์สองปะ
ไม่รู้ไม่แน่ใจ
ไล่กูแต่ที่มออยู่ที่ทำงาน
แสดงว่าอันนี้คือเขาถ่ายแค่ teaser เลย
แค่ teaser ใช่
ถูกป่ะ
เท่ มึงรีบปิดไฟแล้วห้ามออกไปไหนเลยนะเว้ย
โหนี่แค่ teaser นะเว้ย
อืม
ไอ้เท่ เนี่ย ต้องทำขนาดนี้เลย
แล้วมึงเข้าไปอยู่ในตัว
มึงต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ ไอ้เฮียบอกให้ผมซ่อนอ่ะ
เฮียดีว่ะ
มึงก็ซ่อนน่ารักไป
มึงต้องช่วยกูด้วย
โอ้
อุ้ย
ชอบผู้ชายสีเลือดหมูเลยสีแดงเงี้ย
บ้านเนี่ยเป็นของกูละ มึงต้องการอะไร เป็นบริการให้กู
เฮ้ยกลับอีกแล้ว
อืม <laughs> คุณคุณเนาะ
โห
บ้านหลัง
โลโก้โลโก้เพิ่งเข้า
จ้างบริการเยอะชิบหาย
เก้านาทีเธอเก้านาที
ไอ้แม่งบริษัท มึงต้องทำเรื่องเฮี้ยแน่เลย กูไม่มีวันเป็นบริการให้มึงหรอกไอ้เคน
พูดกับใคร
อืม
เดือนละแปดหมื่น
งงนะ
พอไหม
อุ้ยพี่พีทองเจือ
โอ้ ย
พอครับ
เออ
ลูกชายบ้านนี้แม่งต่างกันคนละขั้ว
เคยแก่บ้างไหมเอ่ย
ยิงแทนกูชื่นชอบซีรีส์เป็นชีวิตจิตใจ เฮ้ยตายแล้ววะฮะ
เราบริการเลยได้รับความบันเทิงเต็ม
นี่มึงบังอาจไปตั้งใจดูเหรอ
อันนี้ขัดโทน
เป็น
บ้าน
ไม่
เออ
ชื่อคุณ
ขัดมูดมาก
เออ ใช่
ชอบทำให้พวกบริการขนหัวลุกไปหมด
โอ้ย
อุ้ยเจฟหรอ
อันนี้อันนี้ยังได้อยู่ยังได้อยู่
เจฟหรอ
เออ
สุดท้ายคุณคิง
ข้อ
ตาม
ภายนอกดูเป็นคนเย็นชา
ตามตั้งแต่อยู่
หู
ก็จริง
กับมิสเตอร์แล้วใช่
production แพง
แต่แท้จริงแล้ว
ปะวะ
มาก
เป็นคนฉลาดรักพวกพ้อง
จริง โอ้ย
และมีความเป็นผู้นำสูงมาก
อย่าชิส
production แบบแพงมาก
จริงแกมันมีความเป็นฟิล์มนัวชอบจังเลยอ่ะ
โชคดีแหละ ที่ได้เป็น
เออเหมือนดูหนังฮ่องกงอยู่ตอนเนี้ย
แสงเสริมอะ
วิแนววอน
เออ
น่าจะเป็นผู้กุมอำนาจทั้งหมดของตระกูล
เธอเปล่าเมื่อกี้
บ้าอำนาจ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋ออ๋อใช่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 
น่ากลัว
location คล้ายๆกัน
มึงต้องทำ กูไม่ทำ
โอ้ย
งั้นกูทำเอง
อืม
จะ Love Me Like You Do อีกไหม
แน่นอน
โอ้ยโอ้ย โอ้
อื้อหือ
รุนแรง
โอ้ย
โอ้ย
เออชิบหาย
ก็ไม่ตั้งใจเท่าไหร่หรอก อุ้ยกรีนด้วยเหรอ
แกมันเป็น จริงจริงเกนเลยเฮ้ยมันเป็นซีรีส์ที่แบบ วายที่ดูแมนแมนมากเลยอ่ะ
นี่คือลืมแล้วนะเนี่ยเหมือน
detail เขาเยอะเนาะ
จริง
ดูใหม่อะ
เออ
อืม เหมือนดูใหม่
เขาเก็บรายละเอียดดีเหมือนกัน
อืม
นี่ไม่เคยดูเว้ยก็ว้าวอยู่นะ
รวมคนที่ชอบหมดเลย
นี่ฉันดูอีกรอบฉันก็ว้าวอยู่เลยเนี่ย
ปัญหาเดียวของเราตอนนี้ คือบริการดคนใหม่ของคุณชิง
อืม
อุ้ยรายละเอียดเขาดีมากเลยอ่ะ
อุ้ย เป็นคลีนเหรอ
โอ้โอ้ ปอน
อู้
อุ้ยอู้
แม
ฉันรักฉาก่นี้มาก
โอ้
โอ้โห
เออ
เหมือนดูคิวบิล
ขอลองอะอย่าฉายจริงอย่าแกล้ง
จริงจริงอย่าแกล้งกันนะ
เราต้องขนาดนี้จริงๆหรอ
ว่ายเลย
นี่ดูอีกรอบนี่คือยังขนลุกอยู่เลยนะรู้สึกว่าเป็นซีรีส์วายที่แบบ production มัน
อุ้ยนักแสดงนักแสดง
โอ
เกินมาก
้
เออรวมนักแสดงโอเคอยู่นะ
คือมัน
จริง นักแสดงที่ action ได้อ่ะ
คือ เนื้อเรื่องแบบนี้โทนแบบนี้มันควรจะภาพแบบเนี้ยมันไม่ควรบ้งนะบอกเลย
เออ
จริง
อืมอืม
บ้าไปแล้ว ถ้ามึงตายไปกูซวยดิวะ
โอ้ย
อุ้ยใส่ตะเบงมันอีกแล้ว
กูทำทุกอย่างเพื่อมึงนะเว้ย
ทำไมหน้าอ่อยอะคะ
ไอ้เฮียทุกอย่าง เฮียต้องฟังที่ผมพูดดิ
ภาพโกลเด้นเอลอยมาหากูตอนเนี้ย
โอ้
เดี๋ยว โกลเด้นบลัดหรือเปล่า
มูโทนดีมาก mood tone โอเคเลย
อืม
ผมไม่ห่วงใครอ่ะ
โกลเด้นบลัดหรือเปล่าพี่
โดมีรถไฟวิ่งไปอีก
โอ้ โอ้ย
จะไม่ให้อภัยเฮียเลยแล้วผม
มันเหมือนหนังฮ่องกงยุคเก้าศูนย์เลยอะ
อืม
feel เหมือนนั้นอะ
เออ
กูจะไม่เป็นอะไร
อู้
กูรู้ ว่ามึงก็รู้สึก
รู้สึกอะไรอะ
รู้สึกอะไรเอ่ย
เสียวหลัง
เฮ้ย
เสียวหลังหูอ่ะ
โอ้ยเสียว
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
เสียวหลังหูอ่ะ
ไม่ไหวแล้วปะ
แกฉันดูอีกรอบฉันยังขนลุกอยู่เลยอะ
อืม อืม
อืม
อืม
นี่กูเป็นอะไร
นี่คือ action เดือดไม่พอนะน่าจะ love scene ดุอยู่นะถ้าถ้าเทียบ
จริง
โอ้ยโอ้ย
เราทรงไทยมากเลยอะ
โอ้ยชอบโอ้ยชอบช็อตนี้จังเลยอ่ะ
ทรงมันไทยอะเลยชอบ
ถ้ามึงรักคน
อุ๊ย
มึงต้องเตรียมใจไว้
อารมณ์รักร่าน
เพราะพี่ไม่เคยเห็นคุณคินจริงจังกับใคร ถึงผมจะเลวยังไงอะ แต่ถ้าเป็นคนที่ผมรัก ผมไม่มีวันทำร้ายความรู้สึกเขาขนาดนี้แน่นอน มึงจะสร้างความเจ็บปวดให้กูไปถึงไหน แค่นี้ไม่พอใจใช่ปะ
แสงมันดีไปหมดเลยอ่ะดีดีแบบ
นี่เลย โอ้ยเจ๊บอะ
โอ้ย ฉากเจฟเดินเท่มากอ่ะรู้สึกว่า
อืม
Acting ให้นะ acting ให้เลยอ่ะ
จริง จริง ฉันสัมผัสได้ถึงความเหนื่อยเหนื่อยในการพอมันเป็นซีรีส์จริงอ่ะมันต้องปั้นแบบ ละเอียดกว่า
อืม
ใช่
นี้
อืม
จริง
เลยกลัวไงว่าแบบเอองบจะยังไง
เออ
แล้ว
เปล่า
เออ
บอกก่อนว่านี่เขายังไม่ได้เปิดกล้องเนี่ยที่
มึงดูบทกู
จริง
กูไม่ว่า
ถ่ายอยู่อ่ะคือ Pilot Teaser
แต่อย่าใช้แผนรอบดักแบบนี้
อืม
โอ้ย
คือ teaser มันปั้นได้อยู่แล้วไง
มึงแน่ใจได้ไง
แต่แบบ
อืม
ว่าเป็นฝีมือพวกกู
ของจริง
คนที่ต้องการทำลายพวกมึงอ่ะ
กลัวใจ
อ่ะตัวนั้นใส่หน้ากาก
ก็คาดหวังก็คาดหวังนะถ้า teaser มาขนาดนี้
จริงคาดหวังคาดหวังสูงอะไรเนี่ย
อืมอุ๊ย
ไปปะ
คนนี้ก็มา
แม่น่าดูทั้งเรื่อง
อุ้ย อุ้ย
ว้าย Love Me Like You Do มาแล้ว
อ้า
นี่หนูหนูหลบกระสุนกันอยู่ค่ะลูก
อืม
อุ้ย บี ดี เอส เอ็ม ก็มา
Mister and Missus Smith ป่ะ Mister and Mister
โอ้ยโอ้
เนี่ย
โคตรเท่ หันฟ้าบมา
เหมือนภาพใน
นี่นาย
แบนเนอร์อันแรกปะ
กูบอกแล้ว วงการนี้ เข้าและออกยาก
ไม่ถึงวงการซีรีส์วายนะ
ใช่ <laughs> เขาไม่ได้หมายถึงในเรื่อง
ใช่
ที่พี่พูดถึงพวกเรา
ดูแล้วเลิกดูไม่ได้ค่ะ
จริง
บอกแล้วเข้าแล้วออกยาก
อันนี้หลุดมูดไปหน่อย
อันเนี้ย งงเลย
มันก็มันก็คงเอามาให้เรื่องมันไม่เลี่ยนแหละ feel เนี้ย
มันคงเป็น character น้องชายที่ตัวแบบนี้แหละอะ
อืม
พวกมึงทำเหี้ยอะไรกันเนี่ย
อืม <laughs>
เงียบดิ
เออเงียบๆดี
อืม
ก็ ทำท่าอะไรวะเนี่ย
มึงนอกบทแหละอันเนี้ย ยังไง
เลิศ อืม
อืม เดี๋ยวเรื่องเดียวกันเหรอ
เออ
ค่ะ
แกมันเหมือนหนังนั่นน่ะ
อันเนี้ยหนังฮ่องกงกว่าเดิมอีก
อันเนี้ย
มันเหมือนหนัง
อันเนี้ยหนัง
Only God Forgives อะ
ไป
เออ
เออนิโคลัสวินดิ้งรีเฟลภาพแบบนีออนเดมอนอะไรอย่างนั้นอะเออประมาณนั้นอะ
เออ เออเออ
ไม่ก็ Netflix อ่ะ
เนาะเนาะ
เออ
อืม
โอ้ยโอ้ยมีการเล่นมูดมีการเล่นแสงนะ
ว่องกาไวมาก
โอ้
จริง แล้วดู mood tone ดู art direction ดิ
โอ้โอ้โอ้นั่นเหลียงเฉาเว่ยใช่ไหม
ดูดิ
คือดูอันเนี้ยมันให้ความรู้สึกเหมือนแบบพวก teaser หนังแบบซีรีส์ฝรั่งที่มันจะแบบไม่ได้เกี่ยวอะไรว่า
เป็นที่เกี่ยวกับเรื่องนะเหมือนว่าเป็น
ดูแบบ ใช่ใช่หรือไม่แบบเป็นนัยยะอืมแบบนัยยะว่าแบบในหนังจะเจอแบบนี้นะอะไรอย่าง
เออ เป็นการโชว์ visual โอ้ยสวยมากแก
สิ่งเหล่านี้มันเหมือนเป็นภายในของตัวละครมากกว่าที่เราเห็น
อืม
เนี่ย ความกล้าเล่นกับความรุนแรง กล้าเล่นกับไฟอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ดูดิ
ขนลุกเลยอ่ะ
เพราะตัวละครนี้ที่ที่ไปรีวมาสองตัวละครนี้ก็มีความแซ่บอยู่นะ
ตอนนี้ขนลุกเลยอ่ะมันแบบ
เออโอ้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 
มันมันเหนือขึ้นไปอีกอ่ะอันเนี้ยมันดูแบบมัน
แกฉันคาด ฉันคาดหวังแล้วนะ
มันดูแรงอ่ะอันเนี้ยมันดูแบบไม่กักอ่ะอืม
มันดูแรงแต่มันดูแรงที่แบบมีศิลป์มีมีมี taste อะ
แล้วสิ่งเนี้ยเราไม่เคยเห็นในซีรีส์ทำนะเว้ย
อืม
ซีรีส์ไทยนะ
จริง
รีวายอ่ะ
วงเล็บ
จริง
เออ
ยิ่งเป็นวายด้วยแล้วอะโอ้
ใช่
ยโอ้ย
ดูดิ โอ้โห ชอบ ชอบการเหวี่ยงกล้องแบบนี้มาก
ตรง
อืม
มันมันน้อยแต่มากอ่ะมันมันเหมือนแบบ
อืม
มันน้อยแต่ว่ามันทำให้เรารู้ว่าแบบเจอจะเจออะไร
จริง KinnPorsche the Series โอ้ย
อุ้ยโลโก้ใหม่เหรอ
สวย
เมื่อกี้
จริงโลโก้ใหม่
อืม
อ๋อเหรอ
สวยมากจริงสวยมากเป็นไงบ้างคน
อืมอืม
มันแบบ
ลุก
อันนี้ตัวแรก
ใช่
ตัวเก้า
ตัว
ตัวแรกก่อน
นาทีตัวก่อน
แรก
ขอตัวแรกก่อนเก้านาที
หน้านี้ ดีนะ
อืม
มุอันนี้ อันนี้มองด้วยความที่เราเป็นคนเบื้องหลังแล้วเราทำ art direction น่ะ เราว่า art direction ดี ดีเลยนะ
อืม
ใช่
รายละเอียดเขาเก็บเยอะมาก
ภาพมันเหมือนแบบเราดูหนังมากกว่าแบบดูซีรีส์อะหรือไม่ก็เป็นซีรีส์ที่มันแบบมันมีงบหรือว่าฉายในช่องที่มันแบบสากลมากๆอ่ะ
ใช่
พวก Netflix อะไรพวกนี้อะเนาะ
ใช่ใช่
อืมคือตอนนั้นเราเราเรานั่งดูครั้งแรกตอนตอนที่เห็นตอนที่มัน
เราคงจะ
on ออกมาเมื่อเจ็ดเดือนก่อนเราขนลุกนะรู้สึกว่านี่มันซีรีส์วายที่แบบไปไกลมากๆอะ
อืม แต่นี่
อืม
ในแง่ของงาน production อะ
ยอมรับเลยว่าดูครั้งแรกเว้ย
อืม
นี่ดูครั้งแรกแล้วก็รู้สึกว่า คือจริงๆเราไม่อยากจะดู teaser ด้วย เราอยากรอดูตัวตัวซีรีส์
ของจริงเลย
ตัวเต็มนะ
เขาจริงๆเลยใช่
อ่า
อืม
แต่อ่าถ้าวันนี้ได้ react ก็พอมานั่งดูอ่ะโหว้าวนะ production เขาแพงมาก
อืม
นี่พูดพูดได้เต็มปาก
อืม
ว่าแบบว่าเราจะไม่ได้เห็นซีรีส์วายที่หวานแหววอ่ะ
แล้วแบบ อืม
อืม
เจอจะได้เห็น
เป็นซีรีส์วายแนวแนวดุเข้มข้นเออ
ความรุนแรง ใช่ชอบมากชอบอะไรแบบนี้มันดูแบบเออไม่ต้องมาจิ้นหรือไม่ต้องมาอะไรให้มัน
เออ
อืม
ประดิษฐ์อ่ะก็รุนแรงไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
มีความเป็นแบบผู้ชายมันแมน straight ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ
อืม
ผู้ชายชนกันเนี่ยแกมันไม่ใช่ feel แบบเออแบบซีรีส์วายที่แบบ
ใช่ อืม ใช่ใช่
แบบเอ้ยแกไม่ไม่ใช่
ที่มันจะแบบเออ
เราเบื่ออะไรอย่างนั้นแล้วเราอยากดูอะไรที่บอกว่ามันแบบเข้มข้นดุเดือดบ้างกำกล้ามชนกันอ่ะแล้วเรื่องนี้เราเราดูเมื่อเจ็ดเดือนก่อนแล้วพอกลับมาดูอีกรอบเราก็ยังว้าวอยู่อะเรารู้สึกว่า
เออ
production ซีรีส์วายแม่งไปไกลถึงขั้นนั้นแล้วอะจากที่แบบตอนแรกที่เราพูดว่าที่เราเคยพูดกับหลายๆคนว่าแบบ
อืม
ซีรีส์วายไทยตอนที่ production ที่เรายอมรับว่าดีจริงๆคือก็มีแค่แปลรักใช่แล้วบอกว่ามันจะมีเรื่องอื่นไหมที่แบบว่า production มันจะดีเทียบเท่าประมาณนี้เพราะพอเห็นเราเห็น teaser แล้วแบบเรื่องการจัดแสงเรื่องการวางจังหวะนี่ขนาดแบบเก้านาทีนะยังยังตรึงเราได้ขนาดเนี้ยทั้งการมุมกล้องและและจังหวะการตัดอ่ะมัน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 ดึงเรามากๆเลยเราโอ้โห
อืม ใช่เก้า ใช่แบบเก้านาทีมันไม่เหมือนแค่เก้านาทีมันเหมือนเขาถ่ายมาเสร็จแล้วแล้วเขาเอามาตัดอ่ะหรือไม่ก็ถ่ายไปครึ่งเรื่องแล้วเขาเอามาตัดให้ดูอ่ะก็เลยแบบ
อืม
จริง
อืมแล้วนักแสดงก็
ซึ่งเขายังไม่ได้เปิดกล้อง
จริงยังไม่ได้
ใช่ป่ะ
ใช่ยังไม่เปิดกล้อง
เปิดกล้องใช่ยังไม่ได้เปิดกล้อง
อืม
เรานักแสดงเห็นเราก็ว้าวไง
เพราะว่าที่ที่เราดูไปมันเหมือนเป็นแค่ teaser
อืม
อืม
นักแสดงเอาจริงๆฉันไม่รู้จักว่ะ
แต่โอเค อืม
คือนี่ไม่
ฉันก็ไม่ค่อยฉัน
เล่าได้ไหมว่าเขา
ได้รู้จัก
ฉันก็
เป็นใครอ่ะ
ทั้งหมดอืม
ไม่รู้จักสักคนเหมือนกันแต่ว่าเป็นนักแสดงหน้าใหม่ที่ cast มาแล้วไม่ได้แบบไม่ได้ดูแล้วนี่เป็นหินอะ
อืม
คนที่
คือไม่ได้
เออ
เล่นเป็นคินกับพอสอ่ะ
รู้จักทั้งหมดไง
รู้จักคนที่เล่นเป็นคินกับพอสป่ะหรือเป็นนักแสดงใหม่เลย
คนที่เล่นเป็นพอสเป็นนักแสดงอยู่แล้วแต่คนเล่นเป็นคินอ่ะเหมือนว่าเป็นนายแบบมาก่อนชื่อไมค์คนเล่นเป็นนายเอกเป็นนักแสดงอยู่แล้วเชื่อเราเชื่อว่าการแสดงเขาเล่นเขาเล่นดีแหละเพราะจากที่เห็นเขาก็ดู
เออ
acting ดีดีกว่าใครเพื่อนเลยนะ
เพราะเราพอเราเห็น teaser เราอยากไปตามงานเก่าๆเขาว่าเฮ้ยมัน
อืม
คือคือเขามีการพัฒนามาถึงตรง
อืม
เออเขาชื่ออาโปเขาชื่ออาโปอ่าฮะจริง
นี้ไหมหรือเขาดีมาก่อนหน้านี้ น้องอโปเหรอโอเคเ
ใช่
เรานักแสดงแบบเสริมๆอะไรเงี้ยอย่างแบบที่รู้จักก็มีกรีนกับเจฟไงก็แบบเออกรี
ดี๋ยวลองไปดู
อืม
พี่ทองเจือแม่
นอยู่แล้วใช่
นี่กินพี่ทองเจือว่ะ
จริง โอ้แต่แต่รุ่นใหญ่ก็คือแบบก็ได้
ฉัน ฉันไม่
เออ
นะทั้งพี่พีแล้วก็เอกป้าเอกปิยาป้า
จริง เออพี่เอ็กซ์ปิยะเออ
แบบ
เออใช่
อืม
พี่เอ็กซ์ปิยะจะมาชนกับพี่พี่พีทอะแก
<laughs>
คือเขาเป็นแบบผู้ชายผู้ชาย
แซ่บอะบอกเลย
sex appeal ในสมัยเด็กของฉันน่ะแล้วเขามาแล้วเขา
ใช่
ใช่
มาแล้วเขามาเจอกับ sex appeal รุ่นรุ่นเด็กอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบ
อืม
คือลุกแค่ลุกก็
อืม
bad แล้วอ่ะ
จริงก็รู้รู้ดูแล้วว่าเชื่อว่าเป็น
แค่ลุกก็มดหนังเลย
ว่าเป็นเจ้าพ่อมาเฟียเอา
เออ
อืม
เออ
จริง
ใช่
ดูแล้วเชื่อใช่ไหมอันเนี้ย
ๆเชื่อเลย
ใช่
<laughs>
ไม่ต้องพยายามดึงอะไรเลยรู้สึกว่าเชื่อ
เฮ้ยแต่
เออ
แล้วนี่คือมาเฟีย
เราตอน เราไม่เห็นตัวละครผู้หญิงเลยว่ะ
อืม
ไม่ต้องมี
<laughs> อีกแล้วเหรอ <laughs> มีไว้ให้รำคาญหน่อยก็ดี
แต่ไม่แน่ถ่ายจริงอาจจะมีก็ได้แบบมานิดนิดหน่อยๆอย่างเงี้
อ่า
อืม
ยแต่เราว่าบทน่าจะไม่ใช่บทที่แบบขาวๆแหละ
ก็ได้ไงนางเอกไม่เห็นที่ถอดเสื้อ
อันนั้น
หรอฉันหมายถึงชะนีแท้ค่ะ
อ๋อจะมีแท้
ไม่แน่เดี๋ยวของจริงเขาอาจจะเปลี่ยนเป็นชะนีแท้ก็ได้อันนั้นอ่ะ
ต้องรอเลยว่าจะมีหรือเปล่า
<laughs> เอาเหรอ
อืม
อุ้ย
เออได้ข่าวว่าเขาเปลี่ยน
แต่เป็นบทแบบ
production ใช่ไหม production เดิมเขาไม่ได้ทำแล้ว
อ่าใช่ใช่ได้ข่าวมาอย่างนั้นเหมือนกัน
อืมแล้วแล้วยังไงที่เราเรามาดู teaser อันที่สองต่อเนี่ย
อืมอันนี้พูดถึง teaser ตัวที่สอง
สองนาทีเนี่ย ใช่ใช่อ่ะพอดูอันเนี้ยมันมันต่างกับอันแรกที่เราดูเนาะอันแรกมันยัง
อืมอืม
จริง
มีความเป็นเป็นหนังพอมาดูอันที่สองมันถ้าคนไม่มีความรู้เลยก็มันดูก็เป็น เอ็ม วี แต่สำหรับเราอ่ะเราเรียนฟิล์มมางานเราเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราเห็นอ่ะมันอาจจะไม่ได้เข้าไปอยู่ในตัวหนังแต่มันให้เห็นถึง
ใช่ อืม อืม
inner ของตัวละครสองตัวเนี้ย
อืมอืม
เออว่าในนั้นอ่ะมันมีอะไรอยู่ซึ่งตัวเราอ่ะเรามองเก็บรายละเอียดเยอะอยู่นะว่าแบบไอเนี่ยมันหมายความว่าไงการดูดบุหรี่การเลียกระจกการยิ้มแบบนี้การ
อืม จริง อืม
เอ่อ movement แบบนี้หมายความว่าไงเออมันมันเล่าอยู่นะอันเนี้ย
อืม มันมีมิสซองแซงอยู่ในนั้น
ซึ่งเราไม่รู้ว่าไอไอตัวเนี้ย
ใช่
ใช่เราไม่รู้ว่าไอตัวเนี้ยเป็น production เก่าหรือ production ใหม่ทำซึ่ง
อืม
ถ้าสมมติอันเนี้ยเป็น production ใหม่ทำเราก็รู้สึกว่ามันมันยังไปต่อได้นะเออมัน
อืม
อืม
ยังคงน่าดูอยู่อะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ ถึงแม้ว่ามันจะมันจะไม่ได้อยู่ในเรื่องจริง
หรือถ้าให้เป็น production เก่า
ไอ้ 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 mood อย่าง
ใช่
เออ
เงี้ย
ใช่
แต่รู้สึกว่ามันก็น่าจะคาดหวังได้แหละในแง่ของ production ว่ามันจะไม่บ้งอะ
ใช่เขายังเอาอยู่อ่ะ
แต่อย่างน้อยมันก็ อ่า ยังเอาอยู่ มันยังมีวิธีการเล่าเรื่องที่แบบว่าให้ความสำคัญในหลายๆด้าน
อืม
เรื่องแสง เรื่องภาพ อะไรอย่างเงี้ย แต่เรา
ใช่
อืม
แต่เรา movement มันโอเค มันดีจริงๆนะ คือเรา เราเป็นนักวิจารณ์เราก็มองว่าการที่ทำให้เกิดความหมายของแต่ละเฟรมมันยากนะเว้ย ยากมาก
อืมอืม
แต่ถ้าแต่ถ้าดูในสองนาทีอะมันก็บอกได้เยอะเหมือนกันนะว่าสองตัวละครนี้มันคือไฟชนไฟอะ
ใช่ใช่
อืม
จริง
อืม
คือดูอันแรกแล้วพอมาดูอันที่สองอ่ะรู้สึกว่าแบบอันที่สองมันรู้สึกว่าเข้าถึงตัวละครได้มากกว่ายังไงไม่รู้อ่ะเหมือน
อ่า เพราะมันโฟกัสแค่สองตัวละคร KinnPorsche แล้วมันเห็น
เออเออใช่
อืมอืม
แค่นั้น อืม แล้วมันใช้
อืมขนาดแบบ
ซึ่ง
องค์ประกอบเล่าเรื่อง
มันเล่าเยอะอะแต่มันเล่าแบบไม่มากแต่พอมาดูอันที่สองมันเหมือนแบบ
อืม
เออว่ะเออเข้าใจแล้วว่ามันต้องเป็นแบบนี้แน่ๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งอันที่สองที่เราดูแค่สองนาทีอ่ะฉากแอคชั่นอ่ะแทบจะน้อยมากอันแรกคือเยอะกว่าอีกอ่ะ
อืม
อืม
อ่า
แต่เรารู้สึกว่าอันที่สองอ่ะไอ้สองนาทีเนี้ยมันมีความรุนแรงมากกว่าอีกอะ
อืม ใช่
เพราะว่ามันมาจาก
ใช่
inner ไง
มันเป็นความรุนแรงแบบว่า เอ่อ off screen อะ แบบไม่เห็นแต่
อืม
อืม
รู้ แต่รู้สึกด้วยองค์ประกอบหลายอย่างเงี้ย
รู้สึก
ใช่ แล้วมันเจาะไปที่ character สองตัวว่าเป็นตัวละครที่ไม่นิ่ง คืออีกคนนึงคืออีกคนนึงไม่ได้เป็นนายเอกหวานอะ
อืม
ถ้าพระเอกแข็งมาฉันก็แข็งกลับอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นอะไรอย่างนั้นอะ
อืม
ใช่ มันเป็นแบบมันเหมือน
แล้วแน่แหละมันก็ต้องแข่งแข่งกันอยู่แล้ว
อีกฝ่าย เออใช่ หมายถึงแข็งแรง
<laughs>
แข็งแรงอะไรอย่างเงี้ย
แข็งแรงแข็งแกร่ง
อ๋อ
ไม่ได้สิบแปดบวกนะคะท่านผู้ชม
พูดให้จบสิ
สิบแปดบวกได้ละมั้งเพราะเรื่องนี้น่าจะสิบแปดบวกแหละ
เออ สรุปดูจริงก็คือจิกหัว จิกหัวตบกันนะ ไม่ใช่ต่อย
เออ
เอออุ้ยแกเราจะได้มีสิทธิ์มานั่งดูด้วยกันไหมอ่ะ
ขออย่างเดียว
ได้อุ๊ย
สีได้แหละ
เราว่าได้แต่คำถามคือว่าเมื่อไหร่น่าจะ
ขออย่างเดียวไม่แกงก็พออ่ะอืม
น่า อย่างเร็วสุดน่าจะปีหน้า ถ้าสถานการณ์มันยังไม่
อืม
ให้เขาให้เขาได้เปิดกองกันก่อน
<chuckles> พูด เออ ให้เขา ให้เขาเปิดกล้อง จริงๆเราเชียร์นะ เพราะเรา เราเห็น เราเห็นแววตั้งแต่ teaser สอง teaser แรก แล้วพอมาเป็นตัวสองอะ ที่มาของแฮชแท็กคือมาเฟีย
อืม
never die แล้วรู้สึกว่า เออ มาเฟียกลุ่มเรื่องเนี้ย
อืม
เป็นเรื่องที่เรายัง ยังเชียร์ให้ไปต่อได้ แล้วมันเห็นแววว่าเขาไปต่อได้จริงๆ แต่นั่นแหละ เรารอเสมอว่าจะมาเมื่อไหร่ ซึ่งคาดว่าน่าจะปีหน้าแหละ เพราะถ้าปีนี้คงไม่ทันแล้วแหละ จะเอาเวลาไหนไปท
อืมใช่
อืม
ำ จริง เพราะกล้อง กล้อง
ไม่เป็นไร
กองถ่ายยังเปิดไม่ได้เลยนี่
อืมโอ้ยแต่
เอาไงก็ได้ฉายตอนไหนก็ได้
ฉันว่าฉันรอได้
อืม
แต่ขอ
ใช่ฉัน
เอา
ให้งานมันออก
รอได้
ให้แบบ
มาดีแค่นั้นแหละ
จริง
เอาให้แบบภาพคล้ายๆ teaser ที่สุดก็
อืม
อืม
พอ
แต่ไม่ต้องแบบแต่ไม่ต้องโชว์
เพราะถ้า
visual ถี่ถี่ขนาดนี้นะเพราะดูอาจจะมึนแบบ
ใช่ใช่เหนื่อย
โอ้มันเลี่ยนมันเลี่ยนอืม
เลี่ยนมาก
คือถ้าคือเสมอต้นเสมอปลายเหมือนอารมณ์แบบซีรีส์ Netflix ตลอด อี พีก็ดีอืมที่แบบ
อืม อืม
อืม
โชว์แค่อะไรที่มันต้องเน้นอะไรเงี้ยถึงไม่เน้นก็แบบ
อืม
ก็ยังเน้นอยู่นิดนึงให้มันดูเป็นแบบหนังหรืออะไรหน่อยอ่ะ
อ่าใช่
อืม
เพราะว่าในเมื่อปล่อยแบบบึ้มขนาดเนี้ยคนดูหรือแบบอย่างอย่างตัวตัวนี้เองก็รู้สึกว่าแบบก็คาดหวังสูงอยู่นะเพราะมันปล่อยมา
นี่แหละ อืม
ใช่
แบบเนี้ย
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมาตรฐานมันไม่ได้ลดลงเลยอ่ะเข้าใจปะ
อืม อืมอืม
อืม
มันแบบมันมีแต่เปลี่ยนสูงขึ้นนะรู้สึกว่า
ใช่
แต่ที่เราที่เรารู้อ่ะที่เราดูอ่ะคือเราอ่ะเป็นแฟนคลับพี่สไปซ์และพี่สไปซ์เล่นเรื่องนี้ด้วยเราอ่ะได้ได้นั่งฟังเขาอยู่บ่อยๆว่าแบบว่าคือเบื้องหลังเขาทำงานกันหนักนะอันนี้อันนี้
อืม อืม อืม
ที่ที่ฟังพี่สไปซ์มานะเขาไม่ได้ไปเจอกันเขา
อืม
social distancing ใช่ป่ะแต่เขานั่งอ่านบทกันตลอดต่อบทกันตลอดแล้วก็พอมีการ
อืม
fitting อย่างเงี้ยเขารวมคนกันไม่ได้มากใช่ป่ะเขาก็ไปกันทีละแบบไปทีละเซตทีละเซตอะไรอย่างเงี้ย
นิดๆหน่อย
อ่าอ่าฮะ
เออแบบเหมือน production มันยังมีการเคลื่อนไหวอยู่เพียงแต่ว่ามันยังไม่สามารถรวมตัวกันถ่ายได้อะเออ่
อืม ได้จริงๆใช
ๆก็เหมือนประมาณว่า pre-pro พร้อมแล้วเหลือแต่
อืม
อืม
production อย่างเดียว
เออแต่เราว่าวิธีการที่แบบทำแบบเนี้ยมันอาจจะทำฝึกให้ให้
ใช่
pre-pro มันแข็งแรงขึ้นมากมากขึ้นนะ
อืม
อืมอืม
จริงเพราะส่วนใหญ่ซีรีส์วายจะให้ความสำคัญกับ pre-pro น้อยมากเวิร์กช็อปนักแสดงแค่ไม่กี่ครั้งอะ
อืม
แต่เรื่องนี้พอโอเคเรามองว่าการที่มันเกิดสถานการณ์เนี้ยมันก็เป็นแง่ดีที่ว่าโอเคอย่างน้อยคุณได้เวิร์กช็อปมากขึ้นได้ปรับเปลี่ยนอะไรเยอะขึ้นเพื่อนำไปเพื่อนำไปสู่การ
อืม
production ที่จะดีขึ้นไปอีกอะเรามองอ่ย่างนั้นใช่
ใช พอได้ยินอย่างเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าแบบจากที่ดู teaser หนึ่งกับสองอ่ะเหมือนเหมือนนักแสดงสองคนอ่ะไม่รู้ว่ารู้สึกว่าเหมือน inner มัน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 เพิ่มขึ้นอ่ะเหมือนเขาเข้าใจ
อ่า
อืม
พร้อมแล้วที่จะแบบไปเล่นจริง
อืม จริง
พอที่
อืม
สองมาเหมือนแบบมันดูไม่แข็งไม่เกร็งอะมันดูเหมือนเขาเข้าใจตัวละครแล้วอ่ะอืม
อืม อือฮึใช่
เลยดูแบบ
แต่
คือถ้า
เออน่าสนใจ
แต่ด้วยสถานการณ์แบบนี้เราก็ไม่รู้ไงว่าถ้าได้กลับมาถ่ายกันอีกทีอ่ะเขายังจะ
อืม
keep character นี้ไว้ได้อยู่ไหมเออ
อืม
อืม
แต่เชื่อว่าเขาก็น่าจะยังแบบ
ได้แหละ
คือยังต้องอยู่ในขบวนกระบวนการนี้ต่อไปตลอดแหละเราว่า
อืม
เพราะจากที่เห็นมาในทวิตในอะไรต่างๆก็คือเขาก็ยังทำงานด้วยกันอยู่ยังมีคลิปนู่นนี่นั่นคือยังเห็นว่าเขายังทำคลุกคลีกับเรื่องนี้อยู่รู้สึกว่าเออ
อืม
อืม
น่าจะทำให้ภาพรวมหรือไม่ให้ให้ของจริงที่ออกมามันน่าจะไม่หายไปหรอกเราเราคิดเราเชื่ออย่างนั้นนะแต่อย่างน้อยคือที่เราที่เรารู้สึกว่าไม่ไม่ไม่ผิดหวังแน่ๆคือ action
อืม
คือเรารู้สึกว่านักแสดงสองคนมีทักษะเรื่องแอคชั่น
เวแอคชั่นเขาซ้อมกันดีมาก
ใช่ส่วนเรื่องการแสดงอารมณ์นี่เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีว่าจะขนาดไหนแต่ที่ดูที่ตอนนี้จากที่เราคุยกันสามคนก็รู้สึกว่ามันจะออกมาโอเคแหละซึ่งเราหวังอย่างนั้นอืม
อืม อืม
พอพูดถึง action อะแล้วดันนึกถึงเรื่องนี้ขึ้นมาอีกอะเรื่องแบบ
โอเค
The Raid อะ
อ่า
ถ้ามันเบอร์นั้นคือแบบจะกรี๊ดเลยนะ
อืม
จริงเลือดส่งเลือดสาดอย่างนั้นเลยนะจริง
จริง ถ้ามาเบอร์นั้นถ้าซีรีส์ทำได้อะถ้ามัน
จริง เออ
on ได้อะนะเออจะดี
เออ
อืม
ก็เขามี uncut ไม่ใช่เหรออันนี้ฉายช่องอะไรนะถ้าเขาฉาย
เออ คือ ฉันถ้าจะได้ฉายคืออย่างที่ตอนแรกที่ได้เห็นได้ยินก็คือเป็นช่องวันสามสิบเอ็ดแล้วก็ชมย้อนหลังทาง วี ที วี แต่ไม่รู้ตอนนี้เปลี่ยนหรือยังแต่แพลตฟอร์มนี้ก็โอเคนะเขาก็
อ๋อ ถ้าวีทีวีก็มี uncut อยู่ละ
ใช่อุ้ย
ไม่เป็นไรถ้าเปลี่ยนเราก็จะมาอัปเดตกันแล้วก็ยัง
อืม
จริง
จะคงดูต่อ
ใช่
ใช่
ไป
เพราะเราอยากดูจริงๆตอนนี้เราเป็นสาวก KinnPorsche แล้วนะเราเราแต่งชุดมาพร้อมแล้วเนี่ย
อืม คุณไม่พร้อมคนเดียว
แม่นี่ไม่ได้ตั้งใจนะ
เออคือไม่ได้นัดไม่นัดซ้อมไม่ได้นัด fitting ชุดกันมานะแต่กลายว่าคุณน้องไอคือเหมือนกว่าใครเพื่อนเลย
อืม
ฉันน่ะยังไม่เคยดูด้วยซ้ำแล้ว
อ่ะ
แล้วพอเปิดกล้องมาแกก็ทักว่ามึงแต่งตัวมาดูเรื่องนี้เหรอก็บอกไม่ใช่
วัน
อันนี้คือชุดอยู่บ้านใช่ไหม
นี่คว้าอะไรไปใส่ ฉันอยู่บ้านค่ะ
สวัสดีค่ะน้องพรน้องพรสวัสดีค่ะ
พาร์ทที่แปลว่าล้อ
จริง
ตกใจมาก
รถอะนะ
ๆโอเค
โอ้ยขออย่างเดียวไม่ไม่แกละไม่แก่ไหว้เหอะจริง
จริงๆ เอออย่านะอย่านะจริงๆตอนนี้เรารู้สึกว่าเราเชื่อมือคุณมากว่าจะทำออกมาผลงานออกมาได้ดีจริงๆ
เออเออเออ
ๆเพราะว่าตอนนี้ teaser
จะยกระดับซีรีส์วายให้สูงขึ้นไปอีก
ใช่เพราะ teaser มันติดตาไปแล้วตอนเนี้ย
อืม
อืม
จริงๆ
จริง
อืม
นี่ขนาดเว้นระยะดูมามาตั้งแต่ตอนแรกถึงตอนนี้ก็ยังรู้สึกว่าฉันอยากดูแล้วแต่เข้าใจสถานการณ์มันมันมันเลี่ยงไม่ได้ไงเออ
อืม
ไม่เป็นไรเราจะรอเราจะรอเราจะชนะโอ้ใช่ปะ
อืม
เราจะรอค่ะ
เราจะชนะ
เฮ้อ
โอเคแต่ให้กำลังใจทีมงานทุกคนนะคะเรื่อง KinnPorsche นะคะเราจะรอดูอยู่นะถ้ามาแล้ว
ใช่ให้กำลังใจให้กำลังใจ
สู้
เราเชียร์ reaction แน่นอนบอกเลยว่าอรรถรสมาเต็มจริงๆนานแค่ไหน
ถ้าศาสตร์เราไปถ้าศาสตร์เราไปถึงทีมงานก็แบบอืมนะเชียร์
จริงเชียร์จริง KinnPorsche นะคะ
นะยังมีคนรอจริงๆยังมีคนรอ
รักนะคะ KinnPorsche โอเคแอบแบวเนาะ
เขาให้กำลังใจทีมงานค่ะ
ให้กำลังใจไงทีมงาน KinnPorsche ไงสู้ๆนะคะสู้ๆนะให้ไปต่อนะมาเฟีย
ไม่ได้ อ๋อ
never die สู้ๆโอเค
อืม
โอเคไป
ทำไมวิธีนี้มันผิดเหรอเออโอเคโอเคเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาเรียกเรื่องอะไรจะมาถกกันเรื่องอะไรเนี่ยติดตามดูกันนะแต่บอกเลยว่าซีรีส์เรื่องต่อไปที่เราจะเรียกเร็วๆนี้ไม่นานแน่ๆบอกเลย
หรือว่ามีอัปเดตอะไรเกี่ยวกับ KinnPorsche เดี๋ยวเราก็จะมาแบบบอก
จริง มาแน่ๆเราจะไม่ปล่อยซีรีส์เรื่องนี้ให้หลุดลอยไปจากสายตาเราแน่นอนจริงโอเคเดี๋ยวยังไงก็วันนี้ก็ขอตัวแค่นี้นะคะก็บอกเลยฝากติดตามและ
แน่นอนไม่พลาด
Subscribe พวกเราข้างล่างนี้ด้วยนะนี่ขนาดเราพูดยังเราพูดหมดแล้วนะเรารู้สึกว่าแบบอะดรีนาลีนเรายังอยู่อยู่เลยอะ
อืม ใช่ตื่นเต้นมากอยากดูจริงปกติไม่ค่อย
อยาก จริง จริง
ไปหาอะไรดูต่อ
แบบ
เออ
อืมไม่ค่อยแบบกระเฮี้ยนกระหือรือกับอะไรแบบอืมแบบมากเท่าเนี้ยเรื่องนี้คือแบบมันอยากดูจริง
นางฟ้าชาลีอะไรอย่างงี้ จริง
อยู่บ้านนานไงอยู่บ้าน
จริง
ๆอืม
นาน
ใช่อยู่บ้านนานเดี๋ยวไปเตะเตะต่อยต่อยเลยแถวนี้ก็ได้แหละโอเคโอเคเดี๋ยววันนี้เราสามคนขอตัวลาไปก่อนนะเดี๋ยวกลับมาอีกที
ใช่
MoviesCanTalk ในคลิปต่อไปค่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊าย่บาย
นี นี่